ใครเป่าคะ ร่วมกัน ด้วยกัน
สุขสันต์ครบรอบ smooto สิบปี ดีไม่ไหวค่ะ
ขอให้ลูกหลาน
ก็อยากจะ ครบรอบสิบปี smooto นะคะ ก็ขอให้ smooto เป็นที่รักของทุกๆคนแบบนี้ตลอดไป ก็อย่างที่บอก ขอให้มี ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาแล้วก็เป็นที่รักแบบนี้ตลอดไปอยู่ในใจทุกๆคนตลอดไปกับ smooto ค่ะ แล้วก็ฝากผลงานของตัวเองนะคะ ตอนนี้มีถ่าย ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วไฟน้ำค้างค่ะ ก็คิดว่าน่าจะได้ชมกันเร็วๆนี้ แล้วก็มีอีกผลงานหนึ่งที่อยากจะฝากทุกคนติดตามเหมือนกัน แต่ว่ารอรอข่าวออกมากันนิดนึงนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ร่วมกัน ด้วยกัน ลองลองไปไปจี้นางดูเป็นนางเล่น ฮะ อะไรก็เข้มผิดค่ะ หนูไม่เคยผิด เข้ม
สรุปเรื่องนี้ไม่ได้ไม่ว่าแต่ว่าสรุปกลับมาที่เข้มอีกแล้วนะคะ กลับมาคำถามเดิมอีกแล้วอ่ะ
เป็น partner ที่น่ารักไง ก็อย่างที่บอกไปจริงๆคุยคุยคุยกับเข้มตลอดแต่ว่าด้วยมุกกับเข้มอ่ะเป็นทั้งคู่
อ่า
เวลาเหมือนพอคุยกันเสร็จปุ๊บหาย
อืม
หายหายแบบหายจริง
เขาเป็น partner แต่เราเนี่ยเขินเขาทำไมเนี่ยเป็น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  partner ของเขาด้วย
ใช่ก็ก็คุยกันแต่ว่าพอพอพอคุยสักพัก เงียบหายกันไปแล้วพอมาเจอกันอีกทีคุยต่ออย่างเงี้ยมันเลยไม่จบสักทีเราเลยแบบไม่ได้เคลียร์กันจริงๆสักที
ไม่ต่อแบบไม่ไม่ไม่ต่อเนื่องไม่ต่อเนื่อง คือ
ใช่คุยหยุดลองลองไปไปจี้นางดูเป็นนางเล่น ฮะ อะไรก็เข้มผิดค่ะ หนูไม่เคยผิด
อันนี้อะไรอ่ะงงมากเลยค่ะเหรอ
หนูกำลังคิดว่ามันคือคน
คนอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอาเอาคนอีกแล้วคนอีกแล้ว
รอบนึงนะคะ เดือนแห่งความรักอยู่งั้นเราจะมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนค่ะ
ความรักที่มี ในทุกวันที่มี แต่เป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ไปเลยจะนานสักเพียงใด จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ขอแค่นั้นได้มีโอกาส รักจะหมดไป
เพลงนี้คือเป็นเพลงเปิดตัว ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเตรียมมาหลายเพลงเลย
หลายเพลงเลยค่ะ